สวัสดีค่ะ วันนี้กุ้งรีวิวนะคะ เรากำลังทาสีนะคะ เป็นโอ่งดินเผาค่ะลูกค้าจ๋าทาเป็นสีเงินนะคะ ใช้สีทั่วไปตามร้านเครื่องเขียนได้เลยนะคะ โอ่งดินเผานะคะ ลูกค้าจ๋าทางร้านเรามีจำหน่ายหลายขนาดนะคะ นิยมนำไปวางไว้นะคะ ที่ศาลพระภูมินะคะ หรือว่าจะไปใส่น้ำนะคะ ที่หิ้งพระก็ได้นะคะ หรือว่าจะใครที่ชอบ ใช้ดอกไม้สดไหว้พระนะคะ ก็สามารถใช้โอ่งนะคะ จะทาเป็นสีเงินสองลูก สีทองสองลูก หรือว่าสีเงินลูกหนึ่งสีทองลูกหนึ่งก็ได้นะคะ ตั้งวางไว้ที่หิ้งพระนะคะ วันนี้เรารีวิวกันนะคะ ลูกค้าท่านใดชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่ค้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ